สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง YouTube ของดานะคะ ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาแล้วก็ตัวด้านหลังคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Next Gen นะคะ ตัวสปอร์ตค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสีพิเศษนะคะ สี Serena Orange นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเพิ่ม หมื่น บาทในตัวในตัวเรื่องของสีนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ตัวนี้มีเสริมแพ็กเกจ สามหมื่น นะคะ แล้วก็บวกด้วยกับตัวสี Serena Orange อีก หมื่น นะคะ เป็น เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันนะคะว่าการตกแต่งของตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่มีเข้ามานะคะ ในการเสริมแพ็กเกจเนี่ยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ซึ่งเป็นแรงม้ากับแรงบิดที่ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาเริ่มต้นกันเลยด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะน้องดาวเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ให้เป็นชุดกระจังหน้า ฟอร์ด นะคะ แบบนี้เลยนะคะทำตัวสีเดียวสีดำล้วนนะคะ เพื่อตัดกับตัวสีรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเพื่อส่องความสว่างให้กับตัวรถ และเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าของเรานะคะ ตรงของตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยเราก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้าค่ะ เพื่อให้รถเนี่ยดูมีมิตินะคะ เพิ่มเติมกับตัวรถนั่นเองค่ะ ส่วนในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นตัว แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะแล้วที่ลูกค้าสังเกตนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ เราจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ ตัวนี้ในการเสริมแพ็กเกจเนี่ยเราจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่เป็นการตรวจจับคนเดินนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะคะอ่าต่อมาเลยในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับขนาดคิ้วล้อ สาม นิ้วที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ แบบนี้นะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้พร้อมกับตัวโลโก้สัญลักษณ์ที่แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ในตัวด้านข้างค่ะ ต่อมามาพร้อมกับตัวลายกราฟิกด้านข้างที่ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดด้วยกับสีกราฟิกที่เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยมีการโดดเด่นนะคะ เพื่อตัดกับตัวสีส้มที่เป็น Serena Orange นั่นเองค่ะ แล้วตัวสปอร์ตของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัว smart keyless เข้ามาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับตัวในรุ่นนี้ค่ะ ไฟนะคะเป็นตัวไฟเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้แล้วด้วยค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านบนต่อเลยก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์ที่น้องดาติดตั้งเพิ่มเติมให้ทั้งบานคู่หน้านะคะแล้วก็ในส่วนของบานผู้โดยสารด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะมาดูในส่วนของตัวด้านข้างต่อเลยนะคะรอบๆคันก็จะสาดโคลนจนถึงด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองค่ะตัวนี้เนี่ยก็สวยงามมากๆเลยในรุ่นสปอร์ตนะคะมาเพราะแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะตัวนี้เนี่ยก็เพื่อทำให้รถดูมีโดดเด่นขึ้นมานะคะแล้วก็ด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์สาดโคลนเหมือนกันค่ะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีสกรีนคำว่าสปอร์ตนะคะแล้วก็ที่โลโก้ของตัว Ford เองเนี่ยจะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะเข้ามาให้ในรุ่นตัวสปอร์ตแล้วด้วยนะคะลูกค้าแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะที่อยู่ด้านบนของตัวรถนะคะตัวนี้เนี่ยคำว่า Ranger ของเราก็ติดสติกเกอร์นะคะให้เป็นสีดำนะคะเพื่อให้ดูโดดเด่นออกมาเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะจากโรงงานนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะที่เราบวกเพิ่มเข้าไปในแพ็กเกจนะคะตัวนี้เราก็จะมีส่วนของตัวสัญญาณเตือนระยะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวระบบนะคะเตือนการชนด้านหน้านะคะแล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยค่ะมาดูภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับด้านในค่ะและที่สำคัญตัวนี้มีที่เหยียบด้านท้ายกระบะด้วยนะคะลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นภายในของตัวรถนะคะมาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะที่เป็นดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะตัวนี้ก็จะออกมาสวยงามมากๆเลยสกรีนคำว่าสปอร์ตนะคะพร้อมกับตัว แอร์ด้านหลังนะคะแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันค่ะว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะเป็นเบาะแบบตัวหนังนะคะที่เราแจ้งไปเป็นตัวปั๊มคำว่าสปอร์ตนะคะแล้วตัวสปอร์ตเนี่ยเบาะนะคะในส่วนของด้านผู้ขับนะคะตัวนี้จะสามารถปรับนะคะได้ทั้งหมดนะคะหกทิศทางนะคะแต่ในส่วนของตัวผู้โดยสารเนี่ยสามารถปรับนะคะได้สี่ทิศทางนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะหน้าจอดิจิตอลมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลแล้วนะคะขนาดสิบนิ้วพร้อมจอกลางนะคะที่เป็นขนาดสิบสองนิ้วนั่นเองค่ะแล้วก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้แล้วด้วยนะคะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะทั้งสองไทยให้ด้วยเลยค่ะพร้อมกับขนาดหัวเกียร์แบบใหม่นะคะแล้วตัวนี้ที่สำคัญนะคะเรามีในส่วนของตัวระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนั่นคือ อี เอส พี นั่นเองค่ะแล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะสำหรับตัวแพ็กเกจที่เราเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบช่วยการออกตัวในขณะจอดบนทางลาดชันซึ่ง เอช แอล เอ นั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำค่ะอ่า ภายในนะคะมีมาครบถ้วนเลยที่เพิ่มแพ็กเกจเข้ามานะคะ และที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะ รุ่นสปอร์ตของเราเนี่ยมีในส่วนของตัว Ford Pass เข้ามาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ Ford Pass ของเราเนี่ยสามารถกดสตาร์ทนะคะ ตัวรถเนี่ยข้ามประเทศหรือข้ามจังหวัดได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถดูศูนย์บริการทั้งหมดนะคะ ที่ใกล้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะสำหรับระบบ Ford Pass เนี่ยก็สามารถกดสตาร์ทรถนะคะ กดล็อกรถคลายล็อกรถได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Sync สี่ นะคะ A ก็คือ Sync โฟร์ เอ นั่นเองค่ะลูกค้า ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มเติมที่มือมามา สามหมื่นเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ถึงเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแต่เราได้สเปคในของตัวท็อปเลยค่ะ ในราคาที่ย่อมเยานั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจการออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger นะคะ ตัว Next Gen หรือว่าเป็นตัว Next Gen ที่เป็น Everest นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาน้องดาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นมากมายให้กับลูกค้าเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ยต่ำนะคะ พิเศษหรือจะเป็นส่วนลดช่วยดาวน์หรือเป็นพร้อมชุดแต่งนะคะ ให้กับลูกค้าก็มีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ